อ่า นี่ก็คือ ว่าจะมีการเปลี่ยนน้ำมัน เกียร์ ของเชฟโรเลตหกเกียร์นะครับนี่คือน้ำมันตัวที่ใช้ทดแทน ของที่ทางโรงงานกำหนดมานะครับอ่านี่ทดแทนได้ นี่นะครับ ครับใช้ของวอลเวอรีน นะครับ นี่ จี เอ็ม นี่นะครับ สามารถใช้ทดแทนได้ก็ การต่อสายยางแล้วก็มาเทตรงนี้ ดี ไอ วาย ครับง่ายๆสายยางก็จะสวม ที่ นะครับ สายยางสวมที่ตรงช่องเติมของ น้ำมันเกียร์ครับ นี่มี มาให้กำลังใจด้วยหนึ่งตัว ครับ เราก็จะเติมลงตรงนี้เติมไปเรื่อยๆครับจนมันล้นออก ที่ ช่องเติม ช่องถ่ายน้ำมันต้องเติมน้ำมันเกียร์ด้านบนครับจะมีรูบนกับรูล่าง ส่วนรูล่างเดี๋ยวให้ดูนะครับ ของเชฟหกเกียร์มันจะเป็น มันไม่ใช่เป็นน็อตเบอร์ อ่า ยี่สิบสี่ ปกติ นี่ครับ นี่ครับ แต่มันสามารถใช้ มันสามารถใช้ ตัวบล็อก ตัวนี้ ตัวชุดบล็อกนะครับสามารถใส่ไปได้เลยครับใส่ไปแล้วขันได้เลย นะครับเอาหัวบล็อกเนี่ยสวมเข้าไปได้เลย มันจะพอดีกันครับ นี่ครับมันจะพอดี ก็สามารถขันคลายเข้าคลายออกได้เลยครับ